สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เป็นวันจันทร์ เป็นมื้อหนึ่งที่อยากบันทึกไว้เป็นความทรงจำ เป็นมื้อที่สำคัญสำหรับพวกเราทั้งสามคนครับ มื้อนี้เรากำลังสิเดินทางไปที่โรงพยาบาลอำเภอบ้านม่วงครับ จังหวัดสกลนคร เพื่อทำการผ่าคลอด หลังจากที่เกือบหกปีที่แล้วครับ น้องที่แอล
ปีกว่า
น้องที่แอลก็เกิดอยู่หัน ก็คือนี่แหละครับ เด็กหญิงคนที่นั่งอยู่นี่คือน้องทีแอล สวัสดีค่ะลูก น้องทีแอล ที่ก็คือไทยแลนด์ครับ L ก็คือลาว เกิดมาจากความฮักของผมกับน้องปินครับ เกิดมาจากสายสัมพันธ์ของสองแผ่นดิน น้องปินก็อยู่ประเทศลาว ผมอยู่ประเทศไทยครับ ความรู้สึกนั้นผ่านมาห้าปีหกปี มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่อยากบันทึกไว้ เป็นความทรงจำครับ น้องลาวไทยครับ หรือน้อง แอล ที เป็นน้องชายของน้องที่ แอล จริงๆอะชื่อมีมากมายครับ ที่จะตั้ง แต่ผมอยากตั้งที่ L กับ แอล ที เพราะว่าอยากเป็นสัญลักษณ์ว่า อ่า ความฮักกับของคนไทยที่มีต่อแม่หญิงคนลาวครับ อยากให้เป็นสายสัมพันธ์เป็นจุดเล็กๆที่เชื่อมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินนี่ ก็เลยใส่ชื่อที่ แอล แอล ที ครับ อ่า มื้อนี้ก็ดีใจ ความรู้สึกก็ดีใจครับ ดีใจที่จะได้เห็นหน้า แอล ที แล้วก็ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีครับ ขอให้ปลอดภัยแล้วก็แข็งแรงทั้งแม่ทั้งลูกครับ ก็เดี๋ยวจิได้ไปเจอหน้าน้อง แอล ที อ่ะให้น้องปิ้นให้ให้น้องปิ้นให้ ให้ผู้ที่กำลังจะพาคลอดบอกความรู้สึกหน่อยจังหน่อย
ก็ดีใจเนาะดีใจที่ได้เห็นหน้าลูกชายแล้วแล้วก็เอ่อรับน้องเข้ามาเติมเต็มครอบครัวเฮาอีกผู้หนึ่งใกล้สิได้เห็นแล้ว
มีความรู้สึกยังไง
หื
จะไปพาคลอดคนที่สองนะ
ความรู้สึกแล้วว่าย้านย้านก็ผู้แรกเด้พี่น้องผู้ที่สองอ่าผู้ที่สองนี่ เพราะว่าเฮาฮู้เบิดแล้วผู้แรกไอ้หมอซีดแนวใดกับเฮาอะนะผู้ที่สองมาก็เลยย้าน แต่ก็อดเอา
เดี๋ยวก็ผ่านไปทนเนาะ
อดเอา
แล้วก็ผ่านไปเคยเจ็บมาละเพราะยังเอ่อต้องบอกตามตรงเลยว่าน้อง ที แอล นี่เฮาไม่ได้ตั้งเฮาบ่ได้ตั้งใจเฮายังบ่พร้อมเนาะแต่ว่าเฮาอนาคตเฮาคิดว่าเฮาจะเฮาจะมีลูกอยู่แล้วแต่ว่าณตอนนั้นบ่พร้อมเพราะว่าหยังติมันยังลำบากครับ
บ่มีเงิน
มันยังลำบากมันยัง มันยังบ่พร้อมที่จะเอ่อ โตเจ้าของเองอ่ะ <coughs> มันก็ยังมันก็ยังลำบากอยู่นะยังบ่พร้อมที่จะแบบลูกขึ้นมาก็ต้องโอ้เลี้ยงอดๆอยากๆ
ตั้งแต่ท้อง
แต่ว่าน้อง แอล ที นี่เขาตั้งใจที่จะเอาอีกคนนึงเพื่ออ่ามาเป็นหมู่ พี ที แอล เนาะแล้วก็มีจากสองคนครับพอดีแล้วก็ปิดอูครับเฮ็ดหมันพร้อมรอบนี้
เหมือนเลย
รอบมันนี่ก็แล้วก็ปิดอูเลยก็เอาสองคนครับก็
สองคนพอดี
หญิงหนึ่งชายหนึ่งครับกับเป็นสัญลักษณ์เป็นตัวแทนของความฮักแพงของพี่น้องไทยลาวครับผมเองก็เป็นเขยลาวซึ่งประเทศลาวก็เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองของผมครับผมก็ฮักและก็ผูกพันที่นั่นผมถึงใส่ซื่อแล้วก็เฮ็ดทุกอย่างที่อยู่นี่เป็นสัญลักษณ์ไทยลาวเชื่อมสายสัมพันธ์สองแผ่นดินครับไอ้อีหลาเว้ากับป้ากับลุงด้วยวันนี้ว่ารู้สึกจังไดจะได้เห็นหน้าน้องแล้ว
และก็รู้สึกตื่นเต้นดีใจ
ว่า
ว่าสิเลี้ยงน้องเป็นอยู่บ่
และ เป็น
สิดื้อวะ
ว่า
<laughs> บ่ดื้อ
แพงน้องวะ
อย่าเว้ายากเด้อบัดนี้เด้อ
อืมอย่าว่าอยากนะมีน้องนะแม่แม่สิเมื่อยได้แม่ทั้งเลี้ยงน้องเลี้ยงอีหลาโอเคปะโอเคปะ
ไปเดี๋ยวเราจัง
อ่าเดี๋ยวก็
ไปพ้อ
เดี๋ยวยัง
กันอยู่ที่โรงพยาบาลอีกเทื่อหนึ่ง
เดี๋ยวเจอหน้าน้อง แอล ที พร้อมกันครับเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปชมบรรยากาศไปเห็นหน้าน้อง แอล ที พร้อมๆกันแต่ว่าผมไม่ได้เข้าไปครับผมไม่ได้เข้าไปเพราะว่าเนื่องด้วยหลายๆอย่างครับทั้งโควิดทั้งเข้าไปก็อ่ามันมีเงื่อนไขหลายๆอย่างแล้วก็รบกวนสมาธิการทำงานของหมอก็ให้หมอให้งานเต็มที่ก็จังเจอหน้าน้องที่เดียวเลยเนาะเอาไว้เจอหน้าน้องที่โรงพยาบาลครับปะกัน
ไป
ตอนนี้ก็กำลังเช็คร่างกายทุกอย่างครับ
ฟังเสียงหัวใจ
ตรวจตรวจขึ้นหัวใจเป็นยังไงความรู้สึกอันนี้เจาะเลือดไปแล้วเนาะ
เจาะเลือดแล้วหิวข้าว
ฮะ
หิวข้าว
หิวข้าวเพราะว่างดข้าวงดน้ำ
แต่เมื่อคืน
กำหนดผ่า สิบห้านาฬิกาครับบ่ายสามเพราะว่าต้องรอผลแลบ
เลือดงอดมันสิบ่หิวข้าวบ่
ทั้งผลโควิดทั้งผลทุกอย่างครับใส่น้ำเกลือหรอปะ
อีกจักหน่อยว่าซั่นอีกสิบนาที
สิบนาทีมาใส่น้ำเกลือปะเป็นอะไรเอาที่ดิ้นปะเป็นโรงพยาบาลรัฐเนาะแล้วก็เขาก็อ่าไม่ได้บันทึกภาพบันทึกภาพงดเยี่ยมก็ห้ามห้ามเยี่ยมครับเยี่ยมได้แค่คนหนึ่งก็ต้องมีผลเทสโควิดด้วย
เจ้าของไป แต่คนอื่นเข้ามาเยี่ยมบ่ได้
สู้ๆสู้ๆสู้ๆได้เห็นหน้าลูกแล้วก็เอาแล้วก็ผ่านไป
เจ้าของไปหาหมอบ่เขาว่าแนวใด
อ๋อกะไปเอาใบมามาสิ
เราว่าแนวใด
ไม่เห็นเล่าเราออกมาละ
บ่
มันเขียนมาบ่ายบ่ายสาม
อืม สิบ่หิวข้าวบ่ฮอดบ่ายสาม
ฮะ
พี่เอวยังว่าไอ้ งดเที่ยงคืน
เดี๋ยวเพิ่นจะมาใส่น้ำเกลือให้ก็บ่หิวละ เพราะว่าเราจะได้สารอาหารจากน้ำเกลือ
งดเที่ยงคืนผ้าไอ้สิบโมงครึ่งเนาะพี่เอว
อืมตอนที่แอลนะมันบ่มีโควิดไง
อันนี้บ่ายสาม
สิบโมง แล้วก็บ่มีห้องพิเศษเพราะ เพราะว่า มันต้องอยู่ห้องเดียวกันเพราะว่ามันมันต้องผ่านการคัดกรองโควิดเพื่ออยู่หม้องเดียวกันครับ
อืม
ควบคุมโควิด มันก็เลยลำบากหน่อยจักหน่อยคลอดลูกยามนี้
ตายผู้เฝ้า
มิน่าล่ะเขาเจ้าบ่ค่อยเอาลูกยามนี้
ดูต้นแต่ผู้เฝ้าหั่นล่ะ
ครับเขาไม่เอาลูก ประชากรไทย บอกว่า ไม่ค่อยเอาลูกกัน ลำบาก <laughs> ครับสู้ๆเดี๋ยวก็ผ่านไป ตรวจคลื่นหัวใจครับ หาแม่แล้วลูก หาแม่เป็นกำลังใจให้แม่แล้ว
แม่ มากับลุงแม่กำลัง
เออ
นอน นี่เพราะว่าคุณหมอเจาะเลือด
เป็นหัวใจแล้ว
ให้ว่ะ
อืม เอาบ่ได้ให้น้ำตามันไหลเองมันเจ็บเนาะ
อืม
ก็น้ำตาดิ้นแล้วล่ะ
เจาะสามสี่เทื่อครับเพื่อจะหาเจอ
เฮ้ยเป็นเป็นรูปหมีแพนด้า
ก็ดอก แล้วก็ผ่านไป เดี๋ยวก็ได้เจอน้องแล้ว
อืม อืม
แข็งแรงนะลูกเด้อ
แล้วที่แข็งแร
อืมออกมาแบบ
ง
บ่มีตัวเหลืองบ่มีไข้จะได้กลับบ้านเร็วๆเนาะ
บ่ายสามดิ
หืม
จักโมงแล้วนี่
วันเที่ยง
ยัง
ก็ดอก
ยังเร็วแกจะออกแล้ว
เจ็บตัวอีกละตั้งแต่บอกหลังหมดละ
อืม ยังอีกสองสเต็ป
หืม
ยังอีกสองสามสเต็ป
แม่
อืม
แม่ทำเมื่อยแม่ต้องถอนอันนี้ออกเลยดูดิ
อ๋อ
นี่เป็นป้ายอันนี้เลย
โอเค มานั่งก็ได้ลูก
รอบ่ายสามครับบ่ายสามโมง
อืม
บ่ายสามโมงหมอนัดพาครับ ตอนนี้ก็ต้อง ให้น้ำเกลือรอครับ
น้ำเกลือ
ก็ต้องเตรียมความพร้อมครับเทส ตรวจคลื่นหัวใจ ตรวจเลือดไปแลบผล ของแลบแล้วก็ อ่าตรวจโควิด
แยงจมูก
ตรวจทุกคนเลยโควิด
เพื่อสิหาได้ มันหนาวมันบ่ขึ้นเส้น
หืม มันหนาวมันเส้นบ่ขึ้นวะ
อืม
โดนแท่งไปตั้งหลายเทื่อ
เทียน
แขนเป็นรอย
ความเจ็บปวดที่สวยงามก็จะว่า เห็นหน้าลูกก็เศร้าเจ็บแล้ว
นี่มันใส่
นี่ครับเสื้อผ้าเตรียมมาให้น้อง
หิวข้าว
แอล ที สีฟ้า
ฟ้า ครบอยู่บ่ล่ะ
ครบละ
อืม
ไม่ใส่นี่ นี่
ให้เฝ้าไข้เธอละคนครับ ให้เข้าแค่คนเดียวต้องผ่านการตรวจโควิดด้วย
อืม
สั่นเข้าบ่ได้ตรวจบ่ได้ เนาะ
เอาบ่ได้ พี่เอาก็ได้เมื่อนอนเฮือน
แม่ตอนที่หลาอยู่ในห้องแม่คุณหมอจะพาคลอดได้เอาได้แม่ได้ได้อย่างนี้บ่
ได้ค่ะ
แต่ว่าแม่เอาไว้ใส่แล้ว
เขาก็แกะออกดิ้นไปลูก
โอ้แม่แกะออกที่แบบนี้
บอกน้องนะ บอกน้องนะ
อืม
บอกน้องออกมา
เอลที
อย่าดื้อเด้อออกมาหายไวๆ
อย่าดื้อเด้อเอลทีออก
ตอนพาเขาที่เอา
เจ็บ
มาหาย
คือว่าบ่เจ็บเขาเจาะไอ้เลือด
ไวๆ
หืม
เขาเจาะอันนี้มันเห็นเร็วกว่ามันเลยบ่เจ็บ
อืม
อันนั้นน่ะแทงไปแทงมาเพื่อสิเห็นว่าสิได้
ถ้าเจ็บก็ แล้วก็เห็นหน้าลูกก็คือสิเศร้าเจ็บแล้วล่ะอดเอา
ยังบอกหลังมัน
หืม
ยังบอกหลังบัดนี้
ยังบอกหลังว่ะอืม
เจ็บแฮง
อดเอาสู้ๆสู้ๆ จะเห็นหน้าน้อง แอล ที แล้วเนาะ น้องที่เอา นอนโรงพยาบาลเนี่ยแค่สามคืนเนาะ
อืม
เพราะว่าน้องที่เอาแข็งแรงครับ
บ่ได้เป็นหยัง
บ่บ่มีตัวเหลืองบ่มีหยัง เดี๋ยว แอล ที ก็แข็งแรงคือเอื้อยเด้อ จะได้กลับบ้านไวๆเพราะว่า <laughs> อยู่โรงพยาบาลมันก็
มัน บ่คือเรือนเรา
อืม มันบ่ได้อยู่ห้องพิเศษเนาะ
ห้องพิเศษบ่มีเลยตตอนที่เรายังบ่ได้อยู่ห้องพิเศษ
อืม ที่เอามีผู้ใดมาเฝ้าไข้ ผู้ใดมาเฝ้าแม่
ลา
ฮะ
ลามาส่งแม่
หลายก็ไผ
ที่เราก็
แม่ตอนนั้นช่างมันอยู่หมังนั่นล่ะ เอาเงินแม่ที่ให้น่ะเป็นแบงค์สิบบาทเอาอ้อยไปให้ช้างกินแล้ว
อืม
ช้างมันตัวบักใหญ่หนึ่ง
ครับ
อืม
มาเดี๋ยวแม่นั่ง
ถ้าเดี๋ยวจังถ้าเจอน้อง แอล ที พร้อมกันครับ เป็นหยังหือ เดี๋ยวเห็นลูกละ อีกหนึ่งชั่วโมงเห็นหน้าลูกละ พ่อก็ตัวหอน ตื่นเต้นวะ ฮะ เจ็บวะ
อืม
เป็นยังไงเนี่ย
อิหยัง
เอาไงนะ
บ่ได้เป็นหยัง
อืมแต่เห็นลูกแล้วเอาเคยผ่านมาละ เจ็บนิดนึงชั่วโมงนึงก็ได้เห็นหน้าลูกก็เศร้าเจ็บดอก หารุ่นบางสิดังโด่งคือพอปะ ฮะเบิ่งหน้าลูกนะ ดังโด่งคือพอปะ ตอนนี้สอดสายเงียวเหลือแต่บล็อกหลังวะ บล็อกหลังอยู่ในห้องผ่าตัดมั้ย เจ้าของให้ใจดีเพิ่งคิดหนังเคยผ่านมาแล้ว คิดแต่ว่าอีกหนึ่งชั่วโมงก็ได้เห็นหน้าลูกไส้ ลูกไส้หลานแม่ปิ่น สู้ๆสู้ๆเข้าห้องผ่าตัดละ
จักโมงละ
จะสี่โมงแล้วเด้ กำหนดคลอด สี่โมงเย็นครับวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ วันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย หกสิบห้าครับ หนึ่งชั่วโมงเจอกัน เห็นหน้าลูก อารมณ์เนาะจะตัวใหญ่ป่ะนางดงป่ะ โอเคเอาดอกใจดี สู้ๆเด้อ สู้นะคะกำลังใจให้แต่เห็นลูกละ เออเต๋า ไปแล้วครับน้องปิน อ่ะเป็นกำลังใจให้ อ่า ก็รู้สึก เป็นห่วงครับเป็นห่วงน้องปินกับลูก ขอให้สุขภาพแข็งแรงปลอดภัยครับ วันนี้ก็มี คุณอามาให้กำลังใจครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ชยันเป็นม่วงครับ คุณอามาให้กำลังใจ เดี๋ยวจักหน่อยก็จะได้เห็นหน้าลูกชายแล้วครับ กะ ผมเองก็ รู้สึก ตื่นเต้นเหมือนกันครับ มันทั้งตื่นเต้นทั้งกลัวทั้งอะไรทุกอย่าง
อ๋อ เนาะ
เพราะว่ากังวลครับ
อ่า อยู่
ก็ขอให้ผ่านไปด้วยดีก็ขอให้
ครับ
บุญกุศลเทศอยู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะปกปักรักษาครับลูกกับเมีย
ครับ ครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ
ขอให้แข็งแรงทั้งสองทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ
ครับ
ครับ
แล้วเจอกันครับ
ครับครับ
น้อง แอล ที ตอนนี้ก็ รออยู่ข้างนอกครับเข้าไปบ่ได้ นี่ครับต้องถ้าเบิ่งเป็นเงาๆเนี่ยนะครับถ้าเบิ่งตอน ตอนเพิ่นอมอุ้มลูกออกไปครับ มองบ่เห็น ก็บอกบอกแม่นะลูก
แม่ชูชู
ว่าอีหลาตื่นเต้นวะ
เต้นเต้น
มาจะได้เห็นน้องแล้ว แพงน้องวะแพงน้องเด้ออย่าดื้อเด้อ สู้ๆบอกแม่เด้อ
ชูชูแม่
อีหลารุ่นอยู่ข้างนอกสู้
อีหลารุ่นอยู่ข้างนอกชูชู
ๆอืม
บ่เห็นแม่
ใช่แม่ไหน
บ่เห็นแม่
อยากจะได้เห็นน้องนะ อยากจะได้เห็นน้องนะ
พ่อเราบ่เห็นแม่
ว่า แล้วน้องออกมาแล้ว
น้องมาเหรอ
ตื่นเต้นปะ กองเชียร์เขา
ทายาทคนใหม่
พี่สาวกับน้าครับหลาน กองเชียร์ของเรา
กองเชียร์สู้สู้สู้
ตอนนี้ กับยืนถ่าอยู่ครับยังไม่เห็นอย่างเลยครับ แต่เห็นหมอ เห็นผู้ช่วย มา มาล้างเลือดแล้วครับ แสดงว่าเสร็จแล้ว อาจจะเสร็จแล้วครับแต่ว่ายังไม่เห็นหน้าลูกเลยครับ ที่เอาห่วงแม่ครับห่วงแม่ครับ เราเป็นห่วงแม่บ่ลูก ห่วงแม่กับน้องบ่ บ่เคยห่างกันกับแม่ได้เทื่อครับตั้งแต่เกิด นี่ก็มีหลานๆครับ ลูกเอื้อยลูกน้าครับ ให้กำลังใจ
ห้องมันดู
ทองคำหรือทองคำคะ
ตองครับ
ตองใช่ไหมอันนี้เป็นทอง
อ๋อครับ มัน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 เป็นภาษาอังกฤษอะไรเขาก็เลยสะกดเป็นทองคำมาแล้ว
อ๋อตอง
ครับแต่ แต่ อย่าง เวลาเป็นอย่างเดี๋ยวแม่ออกมา น้องอีหลาแข็งแรงถ้าเบิ่งน้องนะถ้าเบิ่งน้องจะมีจูเห็นปะน้องจะมีจูจู ตอนนี้ออกมาครับ แต่ว่ายังบอกน้องบ่ได้เพราะว่าฤทธิ์ยา ถ้าจะไปห้องพักฟื้นครับ เข้าห้องพักฟื้น เดี๋ยวเพิ่นกับพามาแข็งแรง อ๋อที่เอาอยู่กับเปิ้ล เจ็บปะ นอนนอนนอนพักผ่อนก่อน โอ้ตอนนี้น้อง แอล ที มาแล้วครับน้อง แอล ที มาแล้ว
ไปไปไปดิ
เอ้ยเอ้ยมันดีใจ อ๋อ แอล ที มาแล้ว พี่ดาดีใจปะเห็นน้อง แอล ที นะครับกองเชียร์ กองเชียร์เราครับ ดาดีใจปะเห็นน้อง แอล ที ดีใจปะ
ดีใจ
โอเคโอเค แต่ถ้าเบิ้งหน้าเดี๋ยวพ่อจะให้เบิ้งหน้า บ๊ายบายบ๊ายบาย บายขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจถ่ายไส้กันมาคุณจะทำให้เป็นเจอครับเจ้าของพื้นที่ ตอนนี้ก็ ออกมาเรียบร้อยครับปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกครับ เด็กชายเจตพล เด็กชายเจตพลกระจัก สามพันสามร้อยสี่สิบ สามโลสามครับ เกิดวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองห้า หกห้า ครับตอนนี้ เป็นการกินนมครั้งแรก ตอนนี้ผมอุ้มผาดตาอยู่ครับ ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจครับทุกคอมเมนต์ นี่แม่ก็ ปิน ปินกำลังนอนต้องนอนราบนอนราบหกชั่วโมงครับ เพราะหลังผ่าตัดต้องนอนราบหกชั่วโมง เพิ่งกินนมไปครั้งแรก บังเอิญว่ามีคน ทายให้ครับ ต้องอยู่ผู้เดียว แต่ทั้งสิอัปเดตให้พี่น้องได้เบื้องหน้าน้อง แอล ที ครับน้องเจตพล เจตพลก็ เป็น ชื่อที่พระอาจารย์มหาสมบูรณ์ครับ เป็นคนตั้งให้ ต้องกราบนมัสการพระอาจารย์ไป